ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 819 ตอน ทำไมหลวงปู่สวงตั้งชื่อเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่ง เหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่ง เป็นเหรียญที่หลวงปู่สวงเป็นคนตั้งชื่อให้ และยังเป็นเหรียญอันดับต้นๆที่มีอภินิหารให้เกิดขึ้นหลายครั้งต่อหลายครั้ง จนทำให้มีผู้คนมากมายอยากจะได้ครอบครองเป็นเจ้าของเหรียญเกินกว่าจำนวนเหรียญที่สร้างขึ้นมาซะอีก เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 แต่ก็ยังไม่กล้านำไปให้หลวงปู่สวงปลุกเสก เพราะลุงสามารถกลัวว่า หลวงปู่จะจับโยนทิ้งน้ำเหมือนที่เคยเห็นหลวงปู่ทำกับคนอื่นๆจนกระทั่งวันเวลาได้ผ่านมาเกือบ2 ปี หลวงปู่ ได้มาปลุกเสกให้ถึงบ้านของลุงสามารถ นับได้ว่า นี่เป็นเหรียญรุ่นเดียวในโลกที่หลวงปู่สวงมาปลุกเสกให้ถึงที่บ้าน แต่ที่สำคัญที่สุด หากไม่มีลุงสามารถในวันนั้น ก็จะไม่มีเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งในแผ่นดินไทย แต่วันนี้ลุงสามารถ ได้จากพวกเราไปแล้ว ทิ้งไว้แต่เพียงความทรงจำในคุณงามความดีและเหรียญเทวดารุ่นหนึ่ง ให้พวกเราได้ระลึกถึง ทางช่องขอย้อนเวลา กลับมาที่บ้านของลุงสามารถอีกครั้งหนึ่ง ในวันนั้นพอทางช่องแล้วก็ทีมงานเดินทางมาถึง ก็ได้พบว่าลุงสามารถนั่งรอพวกเราอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว เรามาชมเหตุการณ์ในวันนั้นและฟังลุงสามารถเล่าเรื่องต่างๆที่กว่าจะมาเป็นเหรียญเทวดาเล่นดินกันเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับลุงสามารถพระเครื่องนางรองนะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเราคุยกันตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคุณลุงสามารถเนี่ยท่านมีกายภาพท่านอาจจะเห็นว่าท่านไม่คล่องแคล่วเป็นสาเหตุอะไรครับ
ครับ เส้นเลือดโลหิตฝอยตีบครับ
อ๋อเป็นมานานหรือยังครับ
เลยขาประมาณ4 เดือนเลยครับ
4 เดือนแล้วต้องใช้รถเข็นต้อง
ครับผม
แล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรสะดวกไหมครับ
ก็
พอได้
พอได้ครับแฟนเขาจัดการ
อ๋อคนที่บ้านคอยช่วยเหลืออะไรต่ออะไร
ครับผมแม่บ้าน เขาทำให้
ครับครับผม
พยุงเขา
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านตอนนี้ร่างกายสภาพของท่านนะครับก็ไม่ค่อยปกติก็จากเส้นเลือดในสมองตีบนะครับก็ต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ รับทราบตามนี้นะครับบางท่านก็คงจะคุ้นเคยกับคุณลุงสามารถผมเรียกคุณลุงตาม ตามที่คนเขาเรียกกันนะครับ
ครับครับ
จริงๆแล้วผมกับคุณลุงสามารถก็น่าจะผมอาจจะมีอายุสูงกว่าท่านด้วยซ้ำไปนะครับเรามาเข้าเรื่องอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเลยนะครับว่าคุณลุงสามารถเนี่ยเป็นใครมาจากไหนและทำอะไรนะครับเดิมทีเดียวคุณลุงสามารถเป็นคนพื้นที่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมคนชัยภูมิ
อ๋อเกิด
ครับแต่งงานกับแฟนคนนนทบุรี
อ้าวเลอเป็นคนโอ้โหอยู่ไกลกันเลยนะครับชัย
ครับ ครับ แต่มาเจอกันที่นางรอง
อ๋อมาเจอกันที่นางรอง
ครับ
ครับผม
มาทำธุรกิจอยู่นางรอง
ครับ
ก็เลยแต่งงานกันก็เลย แรกๆผมก็ เปิดร้าน ซื้อขายรถเก่าซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
พอตอนหลังเศรษฐกิจไม่ดีผมก็เลย ไปกราบครูบาสร้อย
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยหันมาอยู่วงการพระ
อ๋อครับ
ครูบาสร้อยเป็นครูบาองค์แรกของผม
ครับ
ที่ผมนับถือ
ในช่วงนั้นปีพศที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นปี3 35 36ครับ
ครับก็หลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มารู้จักกับหลวงปู่สวงได้ยังไงครับ
รู้จักหลวงปู่สวงก็ลักษณะ ท่านให้โชคลาภ ลูกหลาน ผมก็ไปในนามอยากไปหาโชคลาภเพราะผมชอบแสวงหาอย่างนี้
ครับ ครับ
คือในกลุ่มลูกศิษย์ก็มีเยอะ มีเจ๊น้อยปักธงชัย มีเฮียยานเฮียหนูปักธงชัยหลายคนที่ต้องไป รวมกันที่กระท่อมมันลุน
ครับ
หรือกระท่อม บ้านละลม
ครับ
จะไปทุกๆวันที่15กับวันที่ 30ก็ไปเอาโชคลาภวันรุ่งขึ้นก็ได้โชคลาภกลับเขาจะไปทุกๆเดือนครับทุกๆงวด
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ไปหลายปี เคยขับรถให้หลวงปู่หลายครั้ง ครั้งสุดท้ายเนี่ยหลวงปู่เลยให้แว่นมา ขับไปนู้นไปตาพระยา
ครับ ครับ
แล้วท่านก็พาไปเอาโชคลาภให้ผมผมเอาไม่ได้
ครับ
หลวงปู่ชี้ไปค่ายทหารพราน40ตอนแรกไปเขาไม่เข้านะเฮียเพราะว่า เขาจะห้ามคนนอกเข้าผมมาบอกปู่หลวงปู่บอกไปขอใหม่ว่าจะเข้าไปเอาโชคลาภเลยทหารให้เข้าไป พอเข้าไปเสร็จ วิ่งรถผ่านไปค่ายทหารพราน40แล้วก็ให้กลับเลย
อืมครับครับ
ไอ้เราก็ไม่รู้ขับรถไปส่งหลวงปู่ศรีเกตลูกศิษย์หาถูกเต็มเลยเขาจะรู้นะว่าหลวงปู่ทำอะไรเขาจะจำแต่ผมไม่เคยมีประสบการณ์
ครับ ครับ
ท่านให้ไปก็ไป ครับเสร็จแล้วผมก็เลยบอกว่าขอหลวงปู่โชคลาภผมคงจะไม่ได้หรอก
<laughs> ครับ
ผมขอสร้างพระหลวงปู่เลย
ครับ
ผมเลยขอสร้างพระ
ครับ
ของผมนะน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ท่าน
ครับผม
เขาสร้างก่อนผมหลายรุ่นนะ
ครับผมก่อนที่จะไปพบหลวงปู่สวงเนี่ยเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเคยได้ยินความ ศักดิ์สิทธิ์ของท่านบ้างไหมครับ
เคยได้ยินครับ
อ๋อเคยได้ยินมาก่อน
สมัยเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
คนถูกหวยท่านเนี่ย ก็ซื้อแบบไม่ตรงโต๊ะเลย ตรงๆให้ตรงๆเลย ดังมาจากปากธงชัยโด่งดังมานาน
อ๋อ ครับ
ลูกศิษย์หาตามพอดี คนขับรถอ่ะสนิทกับผม เขาก็บอกพี่มาศ ผมจะพาหลวงปู่แวะบ้านพี่มาศนะ ตีสอง
ตีสอง
เมื่อก่อนไม่ใช่ผมร้านตรงนี้ผมเลยร้านอยู่ตรงสี่แยก
ครับ
ตีสองผ่านมา เขาเราบอกพี่มาศ หลวงปู่จะฉันข้าว ผมบอกผมก็เลยไปสั่ง ต้มยำปลาช่อนมาให้ท่าน
ครับ
ถ้วยใหญ่ๆ คนขายถามอามาศ มากินข้าวแล้วสั่งใครผมบอกสั่งให้หลวงปู่เอ้าหลวงปู่ไหนไม่กินฉันข้าวตีสองผมบอกเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง
ครับ
ผมก็ให้แม่ร้านเขาผมอยู่ที่ร้านอาหาร ร้านก็ทำมาถวายท่าน พอฉันเสร็จท่านกลับแม่ค้านะบอกโอ้ทำไมบอกแต่แรกถ้าบอกแต่แรกก็จะทำถวาย ผมก็จ่ายเงินจ่ายอะไรเสร็จแล้วแม่ค้าจะมาเก็บข้าวที่ท่านฉันหกอ่ะ
ท่านฉัน
ท่านหกเก็บไปบูชา
ครับ อ๋อครับ
ท่านมาบ้านผม นั่งรองท่านมาบ้านผมคนเดียว
ครับ
เพราะผมบอกว่าสั่งคนขับรถว่า ถ้าผ่านแล้วต้องแวะ แกต้องแวะเพราะว่าแวะแต่ผมก็จะมีพันธนาการกระทิงแดงM150ค่าน้ำมันให้คนขับรถถึงสิ่งในผม
ครับ
แล้ววันนั้นก็ขอทำพระรุ่นนี้กับไปคนขับรถนี่แหละชื่อกำนันชัย เราก็ไม่ลืมท่านหรอกเพราะว่าเราได้สร้างตรงนี้กับพระท่าน ก็พาไปทำบล็อกที่กรมอู่ทหารเรือ
ครับ
ชื่อเฮียดิด
ครับ
ให้แกะบล็อกรุ่นนี้มา
ครับ
พอแกะมาผมก็ขอท่านบอกบัว ขอสร้างอย่างละ1,000 เหรียญ ทองแดง1,000 เหรียญอัปกา1,000 เหรียญ
ครับ
ได้มาครั้งแรกปุ๊บผมยังไม่กล้าให้ท่านเสกนะ
ในช่วงนี้ผมถามความรู้สึกของคุณลุงสามารถก่อนว่าครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเลยที่พบหลวงปู่สวงเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ แรกๆเลยนะ
ครับ
หลวงปู่หงอ่ะ ท่านบอกผมเพราะผมเป็นลูกศิษย์หง ท่านหลวงบอกมาศ ไปหาหลวงปู่เนี่ย ผมบอกเอาปู่ หลวงปู่ยังมีอาจารย์ยังได้มีหลวงปู่สวง
ครับ
ถามแฟนผมจะไปหาคนจุดธูปเก้าดอกหรอ คือคนไปนะถ้าคนไม่ตั้งใจจะมาเจอท่าน ท่านอภินางนั้นนะ
ครับ
ผมจุดธูปเก้าดอกปากว่าปู่ ผมอยากชมบารมีปู่ไปขอให้เจอ
ครับ
ในการชักนำจากหลวงปู่หงวัดเพชรบุรี ที่ให้ลุงสามารถไปกราบหลวงปู่สวงที่เป็นอาจารย์ของท่าน ลุงสามารถไม่ปฏิเสธ เพราะขนาดหลวงปู่หงที่ลุงสามารถนับถือว่าแน่แล้ว ยังมีอาจารย์ของหลวงปู่หงอีก ลุงสามารถรีบรับปากทันทีและพร้อมออกเดินทางไปศรีสะเกษในเย็นวันนั้นเลย ในคลิปหน้า เราจะมาฟังลุงสามารถเล่าต่อว่าการไปหาปู่ครั้งแรกได้เจอกับหลวงปู่สวงหรือไม่ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ